ไปต้มพี่น้องเอาไปต้มสักประมาณ ห้านาที น้ำมาต้มเลยจ้ายอดไม้ที่เรา ขูดเขียนไว้เนาะเอาใส่เลย หม้อบ่เดือดเกาลงได้จ้าไม่มันบ่คือป่าเนาะมันไม่คาวมันไม่คาว หม้อไม่เดือดก็ลงเลย ก็รอให้มันสุกเนาะรอให้มันสุก รอ อ่าครบห้านาทีแล้วพี่น้อง ต้มครบห้านาทีหรือให้ให้ชิมดูก็ได้เด้อชิมดูว่าถ้ามัน ไม่ขมก็คือโอเค โอเคแล้วเด้อ อ่าปิดแก๊สก่อน ขั้นตอนต่อไป เรา สิ ต้มแซ่บกับอัน น้ำย่านางเนาะน้ำใบยานางจ้าต้มต้ม ต้มใส่กับน้ำใบยานาง น้ำใบยานางพี่น้อง นี่เอา ไม้มาลงเลย มาอูอูพี่น้องอูก่อน อูใส่น้ำใบยานางก่อนเด้อ ค่อยเอาไปซุปค่อยเอาไปซุป ก็ต้องเฮ็ดน้ำหลายจ้าไม่ต้องทำน้ำเยอะ เพราะว่าเราซุปไม่ใช่แกง เฮ็ดน้ำพออุจุพี่น้องเฮ็ดน้ำพออุจุ อืม ใครที่อยากปรุงก็ได้จ้าอยากปรุงใส่เครื่องปรุงก็ได้แล้วยายบันก็ปรุงอยู่ ปรุงก่อน อยากปรุงก็ใส่ใส่น้ำปลาร้านิดหน่อยเนาะ อีสานบ้านเฮาก็ขาดปลาร้าบ่ได้จ้าขาดปลาร้าไม่ได้ จ้า ไม่ต้องต้มดนก็ได้เด้อจ้าไม่ต้องต้มดนเพราะว่าหน่อไม้เฮามันสุกแล้วเนาะหน่อไม้เรามันสุกแล้วเราก็แค่ให้ให้น้ำยานางสุกกับพ่อจ้า เราจะปรุงก็ได้ไม่ปรุงก็ได้เด้อขั้นตอนนี้แต่ยายบันปรุงอยู่ใส่น้ำปลาร้าใส่น้ำปลาใส่ น้องชูไปสักหน่อยอยู่ อืมนี่ปิดเลยพี่น้องปิดเลยไม่ต้องต้มดน เพราะว่ามัน หน่อไม้เรามันสุกแล้ว แค่ให้น้ำยานางสุกเนาะจ้าเฮ็ดน้ำพออุจุแบบนี้แหละพออุจุพออุจุ ขั้นตอนต่อไปก็ตักผักไว้ก่อน ตักผักไว้ก่อน ตักผักให้มันเย็นจักหน่อย เพราะว่ายายบรรสูตรยายบรรนี้มันจะให้มันเย็นเนาะ เวลาเฮาสูบมันจังผักผักเฮาสิบ่ได้นี่เนาะ ผักอันพวกที่อันผักหอมผักหยังเนาะ ให้มันเย็นนิดหน่อย ให้มันเย็นนิดหน่อยก่อน ไม่ต้องซุปร้อนๆก็ได้ อันนี้จะซุปแค่นี้ไม่ซุปหมดเนาะ กินไม่หมด เดี๋ยวกินไม่หมด เออได้อีก ได้อีกอยู่ แต่ซุปแค่นี้เนาะ มันจะกินไม่หมด ให้เย็นนิดหน่อย แล้วค่อยซุปเด้อ ก็จะมีอันขั่วงาน้ำเนาะจ้ะ คั่วงาด้วย คั่วงาใส่น้ำมันจะหอม ผักที่ใส่ก็คือผัก ผักแป้นจ้ะ ผักแป้น ผักแป้น แล้วก็อันผักชีใบเลื่อย ผักหอมเปรย์ ผักหอมเปรย์ แล้วก็ต้นหอมเนาะ ผัก ผักที่ใส่เนาะ พักไว้ก่อนนิดนึง สักนาที มาจ้า เอามาสุปกันเลยพี่น้อง ซอยหอมจ้า ซอยหอม ซอยหอมแล้วก็ผักแป้นเนาะ หอมกับผักแป้นใส่ไปเลยจ้า นี่หอม หอมกับผักแป้นเลยจ้าเด้อ หอมกับผักแป้น อันนี้บ่ใส่ผักอันหอมปีบ่ใส่ก็ได้ แล้วแต่ผู้มักเนาะ yaibanผักมักผักแป้นก็ใส่ผักแป้นกับต้นหอม ผัก อันนี้งางา งาขั่วแล้วเนาะจ้า ขั่วแล้วเอามาตำใส่ด้วยใส่ผงนัว ปรุงตามใจชอบจ้า ปรุงตามใจชอบเรา มักหลายใส่หลาย ตามใจชอบ yaibanก็จะเป็นคน บางคนเขาก็อันกี้หมักพริกเนาะ กี้พริกดิบ แต่ yaibanชอบไอ้นี่เนาะ มักใส่อัน มักใส่พริกป่น ชอบพริกป่น น้ำปลา น้ำปลานิดหน่อย แต่เฮาปรุงไว้แล้ว เฮาก็บ่ต้องใส่หลายเนาะยั่วเลยพี่น้อง บ่ใส่ ถ้ามักเผ็ดก็ใส่หลายเด้อจ้าเด้อถ้ามักเผ็ดก็ใส่เยอะ แต่ยายบรรบ่มักเผ็ด อ๋อชิมดูพี่น้องชิมดูโอ้ชิมดูเอามือหยิบเลยมือหยิบเลยบ้าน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  อืม แซ่บแล้ว อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ อืม ตักเลยแซ่บแล้ว แซ่บแล้วแซ่บแล้ว เอาพี่น้องอืม อืม มาพี่น้อง ซุปหน่อไม้มีผักผักผักก็ผักบ้านๆผักตูมจ้าผักตูมผักตูมเก็บอยู่ที่ตรงรั้วบ้านเอง มาจ้ามากับข้าวฮ้อนๆเนาะ